ดีครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พามาดักกุ้งคือเก่าละ มาดักกุ้งไปถ้ากินกับตำบักกอ มากู้มันมื้ออื่นพี่น้อง มาดักเจ็ดแปดหลัง พอได้กินซะตำบักกอมื้ออื่นแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ใส่กุ้ง ไปสู่พนักงานกินมื้ออื่น กู้มันกันครับ ดักได้แล้วหนึ่งหลัง หาอยู่หากินไปพี่น้อง พอได้ มันก็แซ่บๆ อยู่ล่ะพี่น้อง กุ้งกับตำบักกอยามมื้อเว็น พุ่นละ บัดนี้ก็ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิได้กินกับตำบักกอบ่ เทื่อก็ดักก็ว่ามันพอได้กินอยู่แล้วพี่น้อง ตำบักกอยามมื้อเว็นแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ฮะ พี่น้อง ใส่กุ้งบัดนี้ เอาละ ถ้าลุ้นนำกันมื้ออื่นเด้อพี่น้อง ยามเที่ยงพุ้นละ มายามไปตำบักกอมันสิหมานบ่ นี่แหละครับ คือเก่าคือเดิมละ วิธีใส่ก็ได้ ฮะ ถ้าลุ้นมื้ออื่นพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว มากู้มันกันละพี่น้อง ใส่กุ้งใส่ไปหมู่บ้านคือเก่าหั่นละ พี่น้องลุ้น มันสิได้กินกับตำบักกอบ่เนี่ย ตำบักกอเผ็ดแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้บรรยากาศลมแม่พี่น้อง ลมแฮงๆ แซ่บบ่ตำบักกอ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เสียงเต้นอยู่ครับ พอได้กินอยู่วะ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู ถืกบ่ครับ เป็นไดเนาะ หมานๆ บ่เนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย หนาตึ๊บเลย ถืกครับ ถืก สุดยอด แจ๋วแจ๋วพี่น้อง แจ๋ว บ่เบิดดอกตำบักกอบ่เนี่ย ห้าหกคนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้างหลังอีก เบิ่งจากหลังนะพี่น้อง ลุ้นพี่น้อง ลุ้น ถืกพี่น้อง ถืก มันหมานเลยครับ สุดยอดครับ สุดยอด หมานอยู่ครับ หมานอยู่ เบิ่งหลังนี่ดูพี่น้อง หมานบ่ ห้า หก เจ็ด แปดหลังพี่น้อง หมานบ่ครับ ว่าเป็นหมาน โอ้โห หลังนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้ย บ่เป็นเกียบพอขีดไปติพี่น้อง พูดอ่ะ หลังละขีดไปตัวนี้พี่น้อง โอ้โห ถืกหลายแท้วะ สุดยอดครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ ถืกหลายพี่น้อง ถืกหลาย เอ้ย ยามก่อนบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนเทเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอนเทบัดนี้พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กุ้ง เรื่องดีคักว่าพี่น้องเอ้ย
นางนี้ละเฮ็ดนางแบบ
เจ็ดแปดหลัง เหี้ย เทไปแล้วหกหลังเลยพี่น้อง พู้นล่ะ ปื๊ด สุดยอด คักๆ เลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ สะใส่ตำบักกอพี่น้องเอ้ย ถืกหลาย สุดยอดครับ พู้นล่ะ แม่มันกุ้งเลยมางามกะดอกกะแดแท้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เขียวๆ เลยครับ
มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย บาด กับบรรยากาศพู้นล่ะ พู้นล่ะ
กินก้อยกุ้ง
มา บาดนี้พี่น้อง ตำบักกอ แล้วก็เทสาดกุ้งใส่พี่น้อง ตำบักกอเผ็ดๆ ส้มๆ แซ่บพี่น้อง สุดยอด บรรยากาศนำไฮ่นำภูบาดนี้คือเก่าคือเดิมแล้วครับ ปื๊ด กุ้งน่ะมางามแท้ เออ ก็บ่งามแต่กุ้งนี่งามฮอดผู้เทพุ้นพี่น้อง
เอาไป
เอาไป งามฮอดผู้เทพุ้น เออ บ่เป็นหม่องมันแม่นแล้วยายว่า เบิ่งพี่น้อง เบิ่งกุ้งพุ้นน่ะ ปื๊ด พุ้นน่ะ สุดยอดคัก อื้อหือ ได้เป็นโลพี่น้อง เจ็ดแปดหลัง กุ้งเป็นโลเลยครับ มาเด้อ ผู้ใดสิมากินมานี่ เฮ็ดได้สิกินเหลียบบาดนี้ มันคือเป็นตาแซ่บแท้ โอ้ย แซ่บๆ พี่น้องพุ้นล่ะ อันนี้สูตรกุ้งเต้นครับ สาวโคโยตี้ อันนี้สาวโคโยตี้ ยายกำลังเฮ็ดสาวโคโยตี้ครับ กุ้งเต้น ของแท้ 100 เปอร์เซ็นต์
ของแท้แซ่บเลยล่ะ ใส่บ่ เอา
ใส่แล้ว สูตรใส่แล้ว
อันนี้เอาใส่บ่ ปูอะ
ใส่แล้วเนาะ
ปูใส่กุ้งเต้นนะ
เออ ปูบ่ใส่กุ้งเต้นดอก ปื๊ด พี่น้อง สุดยอด เป็นตาแซ่บแท้วะ แม่มันมาเด้อ ผู้ใดสิกินกุ้งเต้นบาด กุ้งเต้นแซ่บๆ ครับ สุดยอด ฝีมือยายคือเก่าคือเดิม เหมือนเดิม ใช่ล่ะ หน้าตายายอยู่ไหนวะ โอ้ ก้มอยู่ครับ นั่งบ่ได้ ปวดหลัง แล้วก้มเอาครับ นั่งแล้ว แล้วลุกบ่ได้ แล้วเฮ็ดกุ้งเต้น <laughs> พี่น้องมา พู้น ฝ่ายหนึ่งตำกอพี่น้อง พู้น อันนี้ฝ่ายตำกอ ฝ่ายหนึ่งเบิ่งโทรศัพท์พี่น้อง
ฝ่ายตำกอเหมือนเดิม
กำลังลุ้นโทรศัพท์ โอ้ ไว้มากุ้งเต้นไปละ ไปแล้วเพิ่งซีมันรู้ไหม เออ ตุดๆๆๆ พี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ ยั่วๆ เลยครับ อื้อหือ แซ่บครับ แซ่บ จางหน่อยหนึ่ง
โอ้ ตำบักกอคือหอมบักกอ
แซ่บสุดยอดพี่น้อง อื้อหือ ว้า มาเลยครับ มาพี่น้องตำมะกอบาเลย สุดยอด
ขาดแล้ว เอาละ
ไล่กุ้งมาแล้ว
เอา
พูดอ่ะหน้าตาตำมะกอเป็นตาแซ่บพี่น้อง
มาเนี่ย แซ่บครับ
งวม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 
เออถ่ายกุ้งก่อน
เอาไปเจียวแรงนะ
พอแล้วพอแล้ว งวมโคกแล้วครับ
ถ่ายกุ้งก่อน
โอ้หิวเขา
ถ่ายถ่ายถ่าย
บาเลยสุดยอดเอาเร็วเร็วงวมมันสิบ่แซ่บ
ไปเจียว เอาไปเจียวแรงนะเฮา
บุญลงไอ้ปุ่งก็สิอยากน้ำเย็น
ปื๊ดพี่น้องเบิ่งบาเลยสุดยอด
เอามันเข้าออก
เทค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  บึ๊บพูดล่ะแม่นมาแล้วบาเลยพี่น้อง
แม่มันเทพบ่ถึงฮอดถ้วยก็ดิ
พี่น้องกุ้งเต้นเด้อพี่น้อง
สุดยอด สุดยอดครับแซ่บๆปื๊ด
กุ้งไม่เต้นเต้นเองก็ได้วะคืออีหวานน่ะติ
บาดนี้เอากุ้งมาโพะพี่น้อง
มันที่เต้นออก
มันเต้นออกแล้วมันค่อยได้คลิป
เสียงตาบ่
เออข้าท่านมันมาได้คลิป
ใช่แบบว่า
ถ้าบ่แซ่บลองเอารถ
เออ
เอาพูดปื๊ดพี่น้องสุดยอดบาดเนี่ย
โอ้ ดงแดงดงแดงมามามาเด้อ
มาแซ่บๆเลยครับบาดเนี่ย
มามามา
ทั้งกุ้งทั้งก้อยทั้งก้อยทั้งกุ้งทั้งตำมะกอ แซ่บครับพี่น้อง
ห่างเลย
มาเด้อบาดเนี่ยพี่น้องให้กินข้าวแล้ว ในเวลากินแล้วครับ แซ่บๆแล้วกันพูดแล้วเบิ่งกับข้าวพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปที่จุกใส่ให้
ตำมะกอ
เอานี่ก่อนได้ตำเจียวเบิด
มีหอดธาตุเหล็ก
เอาไว้ก่อน
ผัดมีน่ะเด้ผัดมีน่ะ
อันนี้ผัดจุ่มมืออันนี้
พูดล่ะพันมงพันมีโอ้
สามีน่ะ
อันนี้จุ่มมือ
หลายอย่างกับข้าวพี่น้องสุดยอด
ไปหามันดามือจุกเข่าซะเนี่ย
ทำละ
โอ้กุ้งก็เต้นออกพี่น้องเอ้ย
ยกไปยังของเขาหลายอยู่เพีย
จุกให้อร่อย
ซ้ำแบบนั้นมาอีก เพียเพียเพีย
เอิ้นแต่พี่น้องอะไรมื้อใดก็ได้
ซ้ำกุ้งครับ
อ๋อ
เอา
พูดล่ะ
พอกับพ่อลุงตึงเอาห้องสองคน
มาพี่น้องกุ้งพูด
ไปหาหน่อยห้องประกำก่อน
โอ้เข่าติดมือ
เดี๋ยวตะเวทว่าเดี๋ยวตะเวทว่าเจ้าคือบ่มาให้ข้าเจ้าแหลงแน่
กุ้งเต้น เด้อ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 พูด บานที่นี่ก็
ไปห่างกับมิตรพี่น้องเลยพี่
ตะเวท
นี่
เอาหมายข้าเจ้าแหลงแน่
ปึ๊บพูดล่ะครับ สุดยอด
เออน่ะทำน่ะ
เอาซ่อนสดเอาไปเลยพี่น้อง
มันไม่เห็นสั่นหรอหยิบมันสิก็ได้หรอ
แซ่บ โอ้โดดออกหมดแล้ว
มันอยู่ตรงนั้นนะ
อย่า กุ้งเต้นของแท้ครับ นี่ แซ่บๆมาเด้อพี่น้องกินข้าวบาดเลย
กูหมูเต้นเองก็ได้ปะ
พี่หวาน
แบ่งให้หน่อยนะให้แซ่บ
ไม่ดีนะช้อนอ่ะ
เมื่อกี้มาเบิ่งติ